ฮัทชิ่ว มีอาการไอจามในช่วง PM สองจุดห้า ศาสตร์การแพทย์แผนจีนมีตัวช่วยกดจุด สาม จุดกับศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะครับ จุดที่ หนึ่ง จุดหญิงเซียนนะครับ จะอยู่บริเวณปีกจมูกนะครับ กับร่องแก้มเรานะฮะโดยเราก็กดลงไปอย่างนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยครับจะช่วยอาการคัดจมูกนะครับ ไอจามได้ครับ จุดที่สองนะครับก็คือจุดเลี่ยเชียนะครับ จุดเลี่ยเชียเนี่ยฮะจะอยู่บริเวณข้อมือนะครับ เหนือข้อมือขึ้นมา โดยเราทำมือแบบนี้นะครับ ประสานเข้ากับง่ามนิ้วนะครับ ปลายนิ้วชี้นะครับก็คือจุดเลี่ยเชียนะครับ จุดนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการทะลวงเส้นลมปราณปอดนะครับ ช่วยกำจัดเสียชี่นะครับ หรือว่าพิษจากภายนอกนะครับ จุดที่สามนะครับก็คือจุดเหอกู่นะครับ จุดเหอกู่นะครับจะอยู่บริเวณหลังมือนะครับ โดยเราจะชิดนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เข้าด้วยกันนะครับ จะเป็นจุดที่นูนที่สุดนะครับ ก็จะใช้มือกดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยครับก็จะช่วยไหลเวียนลมปราณได้ดีเลยครับ สามจุดนี้นะครับก็จะกดทั้งสองข้างนะครับ ข้างละประมาณ สองถึงสาม นาที ก็จะช่วยในเรื่องของอาการคัดจมูกไอจามได้ครับ